สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จับตาดูแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ ซึ่งราคาทองคำนะคะเคลื่อนไหวในวันนี้ทรงๆตัวที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ค่ะ ราคาทองคำนะคะทรงตัวหลังจากที่มีการปรับตัวลดลงเมื่อคืนวันนี้ตามราคาน้ำมันนะคะ รวมไปถึงข่าวตัวเลขของสหรัฐที่ออกมาดีค่ะ ทั้งนี้ค่ะราคาทองคำยังสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ และมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวสูงขึ้นค่ะ เนื่องจากนะคะนักลงทุนกำลังรอผลการประชุมของที่แจ็คสันโฮลนะคะในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ รวมไปถึงถ้อยแถลงของนายเบนเบอร์นาเก้นะคะที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นี้ค่ะ ซึ่งราคาทองคำนะคะตอนนี้ก็คาดว่าจะปรับตัว rebound สูงขึ้นได้ แต่ก็ยังมีแนวต้านสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด ค่ะ อย่างไรก็ตามในคืนวันนี้นะคะ มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐที่ออกมาก็ต้องรอจับตาดูค่ะ ทั้งนี้นะคะขณะนี้นะคะผู้นำของเยอรมนีกำลังเข้าพบกับประธานาธิบดีจีนค่ะ ซึ่งคาดว่าผู้นำเยอรมันนะคะจะหยิบยกประเด็นให้จีนช่วยสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหนี้ในยูโรโซนค่ะ ก็ต้องดูว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ในการที่จะมีประเทศนอกทางยุโรปมาช่วยเหลือค่ะ ในเย็นวันนี้นะคะมียอดขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ รายจ่ายส่วนบุคคลรายเดือน รายได้ส่วนบุคคลรายเดือนนะคะ รวมไปถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคค่ะประกาศออกมานะคะ ช่วงตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะมีผลทำให้ราคาทองคำแกว่งได้หรือไม่นะคะ ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีผลต่อตลาดทองคำนะคะ เนื่องจากมีผลเกี่ยวเนื่องถึงการออกมาตรการ คิว อี สาม ค่ะ ก็ต้องจับตาดูให้ดีนะคะ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ในรายสี่ชั่วโมงจะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำนะคะมาชนเส้น downtrend line นะคะ ระยะกลางค่ะ ก็มีการ rebound กลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อชนแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นไปวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ แนวต้านเริ่มขยับลงมานะคะ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด ค่ะ ต้องรอดูว่าจะ rebound ขึ้นไปถึงหรือไม่นะคะ แต่แนวโน้มโดยรวมแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้ค่ะ ซึ่งบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เป็นรับที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ ซึ่งถ้าหลุดลงไปเนี่ยเราจะต้องดูแนวรับอีกทีที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ทีเดียวค่ะ ดังนั้นรอดูแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดีๆนะคะ สำหรับภาพรวมในรายวันนะคะ ราคาทองคำยังอยู่ในช่วงของการพักตัวนะคะ อย่างเช่นอยู่ในวงกลมสีฟ้านี้นะคะ ก็คือจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะคะ โดยมีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงมาก่อน ซึ่งกรอบการพักตัวสามารถได้ตั้งแต่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ค่ะ ถ้าราคาทองคำไม่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะคะ หรือคือเส้นบริเวณ moving average สองร้อย วันนี้นะคะ แนวโน้มการ rebound กลับขึ้นไปก็เป็นไปได้สูงค่ะ ตอนนี้นะคะสัญญาณทางเทคนิคในรายวันเริ่มชะลอการปรับตัวลดลงแล้วนะคะ ต้องรอดูแนวรับให้ดีไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ค่ะ ก็ถ้าราคาทองคำยังรับอยู่ที่ฐานเหล่านี้นะคะ สามารถทยอยสะสมเข้าซื้อได้ค่ะ วันนี้นะคะเราให้กรอบแนวรับแนวต้านโดยแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด และแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ค่ะ วันนี้นะคะซีรีส์ Q นะคะสำหรับ Gold Future จะปิดในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังค่ะ ถ้าใครมีไว้นะคะ ก็ปิดก่อนได้นะคะ เนื่องจากราคา Settlement Price นะคะจะปิดจะประกาศออกมาหลังจากที่ตลาดช่วงบ่ายนี้ปิดไปแล้ว อาจจะเกิดความเสี่ยงหลังจากราคาตลาดปิดนะคะ ดังนั้นก็ทยอยปิดทำกำไรหรือปิด position ไปก่อนได้นะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ